มาแล้วครับมา กับสองสุพจน์สามพี่ Channel ครับผมมานี่มากินกันอย่างเนี้ย ยำ ยำนี่ก็
หอย
ยำหอยแข็งหอยยำหู หอยแข็งกันแล้วกันปะ
หอยค้าง
อือหือ ใหญ่ๆใหญ่ๆเลยจัดไปเลยครับจิ้มก่อนจิ้มก่อน อือหือ ไม่พักกันเนาะ ไม่เข้า เดี๋ยวว่ากินอย่างเดียวกันได้นะ กับข้าวกันได้อยู่อุ่นร้อนครับแต่วันนี้เย็น <laughs> จิ้มบอลละจิ้มบอลนะ น้ำก่อนนี่ จัดไปครับไปกำแหลก กำแหลกแหกมันกับข้าวหนึ่งเอ้ยข้าวข้าวหมูนี่กินกับข้าวเจ้าเลย อือหือ อืม อืม ขอจิ้มยำ ยำหอยแครงพริกเผา เดี๋ยวยำหอยข้าง ได้อยู่ได้อยู่ อืม อืม ร้านหน้าไม่น้อยครับใช่ไงไป มาจัดไปเลย ไป อือหือ อือหือ ต้องกลับนี่เลย เป็นยังไงครับเปรอสุดยอดเลยมา ใส่เครื่องให้หน่อย กรอบๆอือหือเออ อ่าไปไปละ กรอบกรอบ อืม ตัวใหญ่ๆกรอบๆครับจัดไปสามตัวไป อือหือ ผักมันใหญ่ใบขิงน้ำผึ้ง ใช้เข้าด้วยครับ เหมาะๆครับหอมๆเฮ้ยพริกหอมพริกเผามากเลย อืม ครบเครื่องครบเครื่อง กินยังไงครับทีนี้จัดไป เหมาะเหมาะเหมาะเข้าเข้า อุ่นๆร้อนๆ จัดไป ผักปอมครับ อืมกินเป็นหัวเลยนะ ใส่นะครับน้ำดัด อืมหอมหอมหอมพริกเผากันแล้วแหละ ตัวไป ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยกรอบๆมาเลยครับ อืมอืม ว้า กับข้าวร้อนๆ มีหลับข้างบ้านครับมีหลับหมูข้างบ้านด้วย <laughs> เหมาะเหมาะเหมาะ ข้างบ้านเป็นเนี่ยหมูทอดเส้นหมู จิ้มจุ่ม <laughs> เขากินหอยต่อ อ่ะ อืม พอใจเข้าเข้าหมดเติมเติมเติม อืม เติมเข้ากันเยอะผมกำลังกำ มาแล้วครับมาแล้ว ต่อต่อ อือครับผมเอาน้ำในหลาดกำลังสุดยอดเลย ใส่เครื่องเข้าไปครับเอาแบบโอ้โหน่าจะเกียงน่าจะเกียงหม้อวะเนี่ย <laughs> จัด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  อืม ต่อเดี๋ยวพักนะ ยังไงยังไงเลย เป็นน้ำพริกเผาครับ มามามา ราดเข้าไป ตื่นมาเนี่ยหิวข้าวอืม พอดีมีคนเตรียมข้าวมาให้แล้วไม่ได้ไป อืม จัดไปครับ ข้าวสองถ้วยครับวันนี้ เครื่องเห็นเน้นๆ อืม สองถ้วยครับ รับได้ไหม จัดการเครื่องกัน ขอเรียนแค่ช่วงไม่ได้มาได้ได้ อืม ไปโทษ ยำหอยแครงพริกเผาปลาหวานหวานเผ็ดๆมันๆกรอบๆเครื่องแน่นๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมครับกับช่องสุพจน์ สาม พี Channel ครับผมเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปแล้ว วันนี้ตัวเองครับมุมมามจะได้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยมีอย่างกติกระเตือนกันได้เด้อ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเมนูใหม่ๆต่อไป มีอย่างหาอย่างเราทำกินกันวันนี้ไปขอตัวละสวัสดีครับ